ก็กราบสวัสดีด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่องคอบ้าคอบอลวันนี้คุณเห็นอะไรไหม ผมขึ้นแชมเปี้ยนโหมดเมเนเจอร์เรียบร้อยแล้ว นั่นหมายความว่าผมจะมาแจกแผนและแท็กติก ที่ทำให้ผมขึ้นแชมเปี้ยน ใน ซีซั่นนี้ ไปเราไปดูกันว่ามีแผนแท็กติกอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะไปดูให้ดูแผนก่อนนะ ว่าผมใช้แผนอะไร ก็จะมาด้วยระบบ 4-3-3 Holding ผู้รักษาประตูผมใช้เป็นเลฟยาชิน สกิลที่ผมอัพเป็นผู้รักษาประตู 2 Shot Stopper 2 แล้วผมก็จะอัพการพุ่งออกมาเซฟของ GK Center Back บาซายี่ ก็อัพตามนี่เลย Center Back อัพกองหลัง อัพร่างกาย โลลองบลอง ผมก็อัพแบบนี้เลย อัพกองหลัง อัพตั้งรับ อัพร่างกาย แล้วก็เซนเตอร์ตัวหยุดเกม คือเราจะต้องมีกองหลังตัวหนึ่งครับ เป็นตัวเข้าอีกตัวหนึ่งตัวเก็บ แบ็กซ้ายแบ็กขวาควรมีความเร็ว ผมใช้เป็นโรเบโตคาร์ลอส ฟูลแบ็ก2วิงแบ็ก แล้วผมอัพเปิดบอล คือในเมเนเจอร์แบ็กเปิดบอลดี ผมจะบุกทางฝั่งมูนยอสนี่ผมไม่ได้แคร์ขนาดนั้นนะ ผมใช้แค่ความเร็วของเขาในการไล่หวด ปีกฝั่งตรงข้ามเซนเตอร์แบ็กใช้เป็นไกเซโด เอ้ยไม่ใช่ขออภัยเป็น CDM ใช้เป็นไกเซโด อัพอันนี้3อัน อัพอันนี้1อัพสมอ ทุกอย่างก็จบ ส่วนเรื่องปีกนี่ ถ้าเป็นซอนทึงมินมันเล่นแบบเก่าได้เลยครับ อัพสายฟ้า อัพเลี้ยงเร็ว อัพแดมดอยเตอร์ เท่านี้เลย กาเรตเบล อัพสายฟ้า อัพเลี้ยงเร็ว อัพแดมดอยเตอร์ ปกติเลย ส่วนปาร์คจีซงนี่ผมให้เป็น box to box นะ ทุกคนมันจะต้องมี box to box นะ มี box to box ก็อัพแบบนี้ได้เลยถ้าใครเล่นปาร์คจีซุง ส่วนกองหน้าผมใช้เป็นมาโก้แฟนบาสเทนก็ยังแบบเดียวกับแพทก่อนอัพ ST อัพสกิลที่2ตามมาแล้วผมอัพเลี้ยงเร็ว ผมไม่อัพการหม่งบอลเพราะว่า มาโก้ฟานบาสเทนเป็นตัวที่ หม่งบอลดีอยู่แล้ว แผนก็ประมาณนี้ ไม่มีอะไรซับซ้อนเป็น 4-3-3 Holding ทั่วไปและไปดูแท็กติกกัน แท็กติก ตามนี่เลย ตั้งรับ สร้างเกมบุกตั้งแต่หน้าประตูตัวเอง ความเร็ว 2 ส่งบอล 1 การบุก เป็นระบบตามนี้ เรามาดูเกมรุกกันบ้าง เกมรุกบุก 2 เปิดบอล 1 ยิง 3 เลย และเกมรุกเป็นอิสระ ตั้งรับ แนวโน้มการตั้งรับ กดดันผมให้ทำ2ระยะห่าง 1ก้าวร้าว 3 เลย และคุมพื้นที่ ประมาณนี้ ส่วนสถิติหลังเกม สถิติตามนี้เลย มีหลุดแพ้บ้างบางนัดนะ ก็มีหลุดแพ้บ้างบางนัด นอกนั้นจะเป็นชนะซะส่วนใหญ่แล้วก็เสมอ ประมาณนี้ประมาณนี้ แผนแท็กติกผมว่ามันอยู่ที่เราปรับอยู่ที่ว่าเรามีตัวเอื้อแบบไหนมากกว่าครับ ตัวเราเอื้อให้เล่นแบบไหน ตัวเราเอื้อให้แบบเราจัดทีมแบบไหน ถ้าสมมุติว่าทีมเราเล่นกลางรุกอาจจะลองแผนเป็น 4-1-2-1-2 ไว้แล้วลองปรับแท็กติกดู นี่ผมก็มาแชร์ให้เห็นว่าผมใช้ 4-3-3 holding ผมเล่นแบบนี้ ปรับแบบนี้ผมใช้เวลาขึ้น ผมใช้เวลาวันเดียวเลย ก็ขึ้นแชมเปี้ยนได้แล้ว ผมหวังว่าทุกคนจะขึ้นแชมเปี้ยนได้ มันขึ้นได้แน่นอนแหละ แต่เดี๋ยวถ้าถึง 10 ดาวผมจะมาแชร์ให้อีกว่าผมใช้อะไร ส่วนสำหรับวันนี้ก็เท่านี้แหละครับสำหรับช่องคอบ้าคอบอลก็อยากให้ทุกคนเล่นเกมอย่างมีความสุข แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องคอบ้าคอบอลด้วยนะครับ สวัสดีครับ